โอ้โห <laughs> อีฮวก สวัสดีครับ วันนี้พามา ซ่อนอีฮวกครับผม ก็ลงไปซ่อนได้หน่อยหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยได้ ได้หอยมาสามสี่ห้าตัว หอยเชอรี่ ก็ตอนนี้ อยู่ทุ่งนาเนาะ นั่งพักก่อนร้อนสายแล้ว ตอนนี้ตอนสายๆก็ได้อีฮวกมาหน่อยนึง เดี๋ยวดูซิเป็นไง นี่ ตึงตึงตึง อีฮวกเขียดนะครับ ก็เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวลงไปหาต่อ ดูซิดูซิวันนี้จะได้ เยอะไหม มีเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ได้ทีละตัวสองตัว สองตัว แมงนี้ก็กินได้ อร่อยด้วย พักเพียรต่อไป ไหนเอ่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมีขาแล้ว หนึ่งตัว สองตัว เอ้า เมื่อกี้เหมือนเห็นหลายตัวสงสัยกระโดดไปหมดแล้วแน่เลย ย้ายที่แล้วครับ มันเหนื่อย มันได้ทีละน้อยตัว เดี๋ยวพอดีมาเจอเขาไถนี่ พามาดูค่ะ กำลังไถนา น้ำดำปีเลย <laughs> ก็ไถเตรียมหว่านข้าวนะครับเนี่ย บางคนก็ลงจับปลาขี้คาด เมื่อกี้เห็นมันกระโดดว่ายแต่มันมีขาเนาะมันวิ่งหนีเร็ว โอ้นั่นไง
สี่ห้าตัว
กระโดดลุงเนงยังแยง วางของก่อน เงี้ยว โอ้ยนิ่งจัง ดูต่อไปนะครับ จะได้กี่ตัวเนาะนี่ โอ้ยโอ้ย หนึ่งตัว
เอาเอา
เอ้ยไตออก
ตาดีใช่ปะ เป็นปลา
โอ้ยร่วง ปลาอะไรนะเมื่อกี้
ได้ปลา
โอ้ยแมงแมงเออมันกัดอะ
ก็คืออะไรปลาไหล
แมงกีซอน กัดเจ็บซะด้วย อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยว เอาหญ้าออกก่อน อ๋อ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  อ๋ออ๋อ อย่าหนีบนะ อืม
แล้วมึงเจแล้วเวลาเอาลงเจแล้วเวลาหัวรอดออกแล้วไม่ลงเจเนี่ยเรียนว่า
หากันลูกเมื่อวานเนี่ยเห็นเจ้าไผ่
เป็น ตา พอเอาลงตรี่ลงเจแล้วเขาต้อง รอปั้นจักหน่อยก่อนนะมันนั่นนะถ้าเขารอดออกมันสิไปเดียวหน้ามันก่อนว่า
ทุกคนครับ ข้องกำลังจะพัง ปากหลุดหมดแล้วอะ มาดูผลงานนะ อยากให้ดูว่าได้อะไร เห็นไหมเอ่ย ได้ปลาคอหนึ่งตัว แฮะ ได้ปูด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว อ่า เหนื่อยแล้วล่ะ พักก่อน โอ้โห <laughs> อีฮวก เยอะมากเลยครับ แต่ตัวใหญ่ดีเนาะ
ไอ้ป้าน้อยป่า
บ่ได้ป้าก็แม่
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ปลาคอสิ
ปลาคอตัวหนึ่งนี่
อ๋อ
หอยเชอรี่อ่ะ อาดาวหอยเชอรี่
เอาฟ้าครึ้มแดดร่มลมตกแล้วครับทุกคน เมฆเมฆเต็มท้องฟ้าเลย ก็ที่ที่สามแล้วเนาะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ปิดจ็อบกันละกัน นี่ผลงาน ครึ่งคล่อง <laughs> อันนี้เฉพาะที่ใหม่นะ ที่เก่าเอาใส่ถุงเก็บไว้แล้ว เยอะไหม ดูตัวชัดๆ โอเค เดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ